คุณประภานุชประยูน คุณประภานุชประยูนบริจาค เอ่อเงินสำหรับผัดกะเพรานะคะนี่คุณประภานุชประยูนทำตามเลยนะคะนี่ สองพัน บาทของคุณประภานะคะ เอ่อก็คือ ผัดกะเพราแล้วก็จุดประสงค์เลยก็คือผัดกะเพราไข่ดาวเดี๋ยวเอ่อต้มจืดยังไม่ออกมา แกงจืดยังไม่ออกมานะคะนู่นไข่ดาวที่เข้าแถวยาวอยู่นี่คือรอข้าว รอข้าวใช่ไหมลูก เออรอข้าวใครจะเป็นคนตักข้าว คนตักข้าวเอาเก้าอี้เนี่ยผลักผลักเข้าไป เออ แล้วก็ออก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 อย่างนี้ออกอย่างนี้นะลูก ออกอย่างนี้นะคะหกสิบกว่าคนมารถแรกก่อนเอาเด็กๆก่อน นะคะอะคาเดมี่ก่อนแล้วผู้ใหญ่ก็จะตามมา ได้กินทุกคนค่ะวันนี้ได้กินทุกคนนะคะได้กินทุกคนนะคะลูก นะคะ เออ เออตักข้าวตักข้าวต้องล้างจานเองด้วยนะ ตักข้าว เดี๋ยวแม่ตักกลับเหรอ แม่ตักกลับเหรอ อ่า สองช้อนอย่างนั้นใช่ไหมตามปกติแล้วสองช้อนเออสองทัพพีใหญ่นะคะ เออ เอาเยอะขนาดนี้กินหมดนะเอาหมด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 ต้องกินอย่างนี้เลยนักฟุตบอลหนึ่ง ปั๊บ ลาดแม่ลาดมาให้อย่างนี้ใช่ไหม ปั๊บ น้ำพริกอยู่ไหนคะน้ำพริกอยู่ไหนคะ น้ำพริกไม่มีลาดตรงนี้เข้าไปอีกอย่างนี้ใช่ไหมลูกนู่นเดินออกไปวนนู่นเอออย่าเดินสวนกัน อย่าเดินสวนกัน เอออย่าให้มันเละเละปากอย่างนี้เข้าใจไหมคะอันนี้ข้าวเอ่อข้าวน้ำหมักชีวภาพของแม่ผอนะคะ นะคะ อย่างนี้นะคะลูก นะคะ จึ๊บ เดียว เติร์ก เออเติร์ก เออไม่ต้องแอบมองลูกได้เท่ากัน ถ้าไม่พอถ้าไม่พอ ค่อยมาเอาอีกเข้าใจไหมคะวันนี้ เนี่ยค่ะจะได้บุญมหาศาลเลยทีเดียวนะคะของคุณประภานุชประยูนค่ะเห็นไหมคะเออช้อนช้อนหยิบเองนะคะลูกหยิบเองนะคะ อะไรนะ แชมป์ เออแชมป์กินหมดต้องกินหมดนะ แชมป์ต้องกินให้หมดนะคะวันนี้คุณประภานุชประยูนบริจาค สองพัน บาทโอ้โหคึกคักนะคะไม่ใช่แค่หกสิบสามคนนะคะวันนี้กินได้เป็นร้อยกินได้เป็นร้อยร้อยเลยอะ มันติดกันทำไงเนี่ยให้ไปเลยเหรอ อ่ะน้ำพริกเราน้ำพริกเราเดี๋ยวแม่ราดตรงนี้ให้อีกจะได้อร่อยใช่ไหมคะใช่ไหมคะลูกอ้าวอ้าวเอาช้อนช้อนช้อนไม่มีช้อนสั้นรับผิดชอบของใครของมันห้ามสกปรกนะคะ ทุกต้องกินให้หมดสมกับที่มีผู้ใหญ่ใจเมตตาบริจาคให้กับเรานะคะลูกนะคะ เออ ต้อง ต้องพอดีนะเหลือหกสิบกว่านะ หกสิบเจ็ดสิบคนเลยทีเดียวนะคะ นี่นี่ใส่ไข่ใส่ไข่เออ อันนี้คนนี้มาใส่ไข่ใส่น้ำไปอีกนิดนะ น้ำราดตรงนี้หน่อยนี่มันจะได้ชุ่มฉ่ำนะคะลูกนะครับครับจะได้อร่อยวันนี้ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจเมตตาผู้ใหญ่ที่มีความกรุณาต่อเด็กนักฟุตบอลของเรานะคะยิ้มแย้มแจ่มใสสิลูกโอ้ยขอบคุณขอบคุณขอบคุณกล้องหน่อยครับครับขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะแม่ผอใจดีนะคะเห็นไหมยิ้มไม่ดุใครเลยสักคนถ้าไม่จำเป็นใช่ไหมลูกเออ ดุวันนั้นเนี่ยไอ้ทักหรือแทนอยู่ไหนทักหรือแทนนี่ ฮะ ที่แม่ดุวันนั้นน่ะ อยู่ไหนละ อยู่ไหนละ นะคะต้องแบ่งไว้ให้คุณครูด้วยถาดหนึ่ง เออเออเออเอาถาดนี้เอออย่าตัก เออเดี๋ยวมันจะเป็นบาปมันจะเป็นบาปนะคะ อ่ะอ่ะเออ อย่าเยอะมากอย่าเยอะมากเดี๋ยวไม่พอนะคะนะคะ ต้องกินให้หมดทุกเม็ดนะคะลูก